จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดเมนูหยังนี่ เห็ดของเรา เห็ดไคพี่น้อง นี่เครื่องเน้นๆ เลย เฮาสิมาแกงเห็ดไคสู่กินจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใด เครื่องพร้อมแล้ว น้ำเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาบักพริกใส่ก่อนเด้อจ้ะ นี่ ตำไว้แล้วบักพริก เดี๋ยวจะเอาใส่ก่อน ตักน้ำล้างครกใส่นำจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เทใส่เลย พินก็ตามด้วยขิงข่าตะไคร้ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ พี่น้อง หม้อก็เป็นเอียงข้างหนึ่ง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเลยจ้า เฮาก็ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใบมะกรูด ใส่เห็ดเข้าไปเลยจ้ะ พอหม้อเดือดแล้ว ใส่ไปเลย เฮาสิมีใบผักติ้วนำเด้อจ้ะ นี่ แกงเห็ดต้องมีใบผักติ้ว แล้วก็ใบแมงลักจ้า ใส่ดอกหอมนำ เอ้ย ใส่หอมหัวแดงนำ บ่แม่นดอกหอม หอมหัวแดงนำจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้เห็ดเพิ่นเดือดซะก่อนเด้อจ้ะ แป๊บหนึ่ง ยังทันได้เดือดเลย สิปิดฝาไว้เนาะ มันสิฮ้อนไว ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งเพิ่นเดือดยังจ้ะพี่น้องจ้ะ อ๋อ กำลังสิเดือดพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่งก่อน ให้เห็ดเพิ่นสุกก่อนจ้ะ ไหนเพิ่นเดือดยัง เดือดมากแล้ว ปรุงได้จ้า ตอนนี้เฮาก็มาปรุงกันเลย มักรสใดก็ปรุงกันจ้ะ ใส่บักพริก น้ำปลา ผงชูรสเข้าไปเลยจ้ะ ใส่แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดสักแป๊บหนึ่ง ถิ่มไว้สักแป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดแป๊บหนึ่งก่อนเด้อ ถิ่มไว้ให้เพิ่นเดือดแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดือดพักๆ เลย เดือดแรงมากเลย โอ้ กล้องก็ได้ มันสิเห็นเนาะ นี่เห็ดเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้จ้ะ ดอกไผดอกมัน ให้เพิ่นเดือดเป็นก็สักแป๊บหนึ่งก่อน ให้เพิ่นสุกก่อนจ้ะ ให้เห็ดสุกก่อน พอเพิ่นเดือดคักๆ แล้ว เฮาว่าเห็ดสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่อันนี่ ใส่ใบผักติ้ว ใส่ใบผักติ้วลงไปเลย เนี่ย อ้าว ยังเห็ด เหลือเห็ดอยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง สิสุกนำหมู่บ่เนี่ย <laughs> ใส่ใบผักติ้วไปเลย ปล่อยให้ผักติ้วเพิ่นสุกออกรสชาติสักแป๊บหนึ่งก่อน นี่ ก็ปล่อยไว้ก่อน ให้เพิ่นออกรสชาติเปรี้ยวๆ นิดนึงก่อน เดือดอีกรอบแล้ว ซิมเบิ่งแล้วเด้อจ้าว่ารสชาติโอเคแล้ว ก็สิเอาใบบักแมงลักมาลง ใบแมงลักกับต้นหอมใส่เข้าไปเลยจ้ะ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง สุกแล้ว นี่ น่าทานไหม ผักเน้นๆ นี่ มาเด้อกินนำกันจ้ะพี่น้อง นี่ แซ่บๆ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง เพราะว่าสิกินข้าวแล้วก็สิตักไปเลยจ้ะ ปิดแก๊ส นี่ เนี่ย ตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อจ้า มากินแกงเห็ดไครด้วยกันจ้า นี่เลย แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้องจ้า ส่ำนี้ละจ้า